แปงสวัสดีค่ะยกกันค่ะ สวัสดีจ้าสวยหน่อยแล้ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวยสวย ถอนสายบัวสวยๆด้วยแล้วเร็ว สวัสดีค่ะ โยนให้หน่อย ฮะ จ้า เราลองส่งให้กับมือเลย ก็เหรอ
โอ้
ให้เลย <laughs> ทะโลยังกลัว
โหกลัวเอว ไม่ได้กลัวใครเลยฮะ
ไม่ได้เจอกันไม่ได้เจอค่ะคุณแม่ กราบขอบพระคุณคุณแม่มิวนะคะเมตตาแตงโมมาฝากลูกสาวนะคะขอบคุณค่ะก่อนแล้วสวยๆลูกสวยๆขอบพระคุณค่ะแม่มิวจ๋าขอบพระคุณค่ะ เมตตาแตงโมหวานๆมาให้หนูนะคะขอบพระคุณค่ะ ปอไม่กล้า <laughs> ปอไม่กล้าแม่กลัว เมื่อก่อนเข้าได้อยู่ เสียงใคร อุ้ยอุ้ยเหยียบจะเหยียบ เขาจะเหยียบแตงโมไว้ หน้าโรงช้างยายทำกับข้าวอยู่ไหมปกติเวลา ปกติปปยะปปหน้าโรงช้างยายทำกับข้าวอยู่ไหมปกติเวลามาแกนั่งทำกับข้าว ย่าแกเสียแล้วแม่ เป็นแม่แสนดีย่าแกเสียแล้ว เพิ่งจะได้100 วันเพิ่งจะได้3 เดือนกว่าๆเอง ย่าแกเสียแล้ว ใช่ค่ะคุณแม่ลูกสาวลูกสาว ลูกย่าแกเสียแล้ว ได้อะไรกับข้าวเสียงเหมือนแพรวา
แพรวาค่ะมาทานข้าวทำน้ำพริกกับต้ม
จ้า
ไปตลาดไม่มีอะไรเห็นปลาดุกย่างเอาปลาช่อนย่าง
ใช่ค่ะคุณแม่ย่าแกเสียแล้ว
มาทานข้าวด้วยกัน
จ้าเอ๋หนูมากับใคร
สวัสดีแล้วยังลูก
หนูมากับใคร ฮะ
แป้งมาส่ง
เออ ไปเลยเด้อลูกสาว